เหนือเป็นห้องว่าซี่โครงหมูปลาห้าตั้งเจือคนเดียว
ขอชิมแล้ว
ว้าว
อ่อนกว่า
อืมแม่ช่วยสิอ่ะ
ขอชิมหน่อย
อ่ะ ห้องนะแม่นี่นะเอาซ่อมซ่อมเอาซ่อมมาเทีย
อืม
นี่ครับ
สุดยอดสุดยอด อร่อย
อืม
มักได้มาถึงอ่ะ
ทางอีสานเพิ่นมีเชฟกระทะห้างครับ ของผมเป็นปอครัวหัวปันครับ นี่ครับ วันนี้มา หวยกับปลาทูครับ <laughs> ซื้อซี่โครงมาปิ้งไงครับ ซี่โครงปลาร้าได้พอนะ เอาไหม
รับมาอีกเหรอ
ซี่โครงหมูปลาร้าครับนี่ครับ ผมตั้งชื่อคนเดียวซี่โครงหมูปลาร้าเปิ้นกินซี่โครง ไอ้หมอมถนัดแดกเปิ้น กินหมูกิโลเป็นปันอันนี้ของผมกิโล ร้อยป่ายครับร้อยสองห้าบาท อืม อุ่นๆห้อนๆนี่โครงหมูปลาร้า
อร่อย ไม่สังห้าแต่ดีเนื้อติดไปแล้ว
อืม มันก็จุ้ยซี่นะครับ นะครับมันจุ้ยซี่ดีครับอืม มองหาเนี่ย